อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีทุกคนก็มองหาเรื่องการทำอาชีพเพิ่มเติมการหาช่องทางเพิ่มผลตอบแทนในกระเป๋าเงินของคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าของดีและถูกไม่มีในโลกนะคะทำให้ช่วงนี้ใครที่มีเงินก็จะโดนเรื่องของประเด็นเอ๊ะฉันโดนหลอกไหมมีใครจะชวนไปลงทุนต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลยนะคะเพราะตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องการชักชวนไปลงทุนที่ไม่ถูกต้องและก็เป็นการหลอกลวงจากคนที่เราไว้ใจเชื่อใจประเด็นนี้เกิดขึ้นเพราะว่าสถานการณ์การฝากเงินในประเทศไทยที่มันมีดอกเบี้ยต่ำนั่นเองค่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์แบงก์กันก่อนนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่กำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเราด้วยค่ะเห็นผลประกอบการนะคะในช่วงของไตรมาสหนึ่งของกลุ่มแบงก์ในปีนี้ค่ะออกมาเรียบร้อยแล้วสะท้อนได้ดีนะคะว่าแบงก์เป็นธุรกิจที่ทำรายได้ผลกำไรดีมากน้อยขนาดไหนรวบรวมมาแล้วค่ะสำหรับผลประกอบการของแบงก์กำไรที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมไล่มาเลยค่ะว่าภาพรวมทั้งหมดเติบโตดีเลยทีเดียวนะคะในไตรมาสหนึ่งนี่คือเติบโต 8-10% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะแบงก์ใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นแบงก์ธนาคารกรุงเทพค่ะก็โตบ้างเล็กน้อยนะคะแม้ว่าจะมีเรื่องของผลการเติบโตลดลงแต่ว่าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนนี้ถือได้ว่าค่อนข้างทรงตัวด้วยซ้ำค่ะธนาคารไทยพาณิชย์โตไปถึง 13% เลยนะคะธนาคารกสิกรไทย 5.45% ค่ะขณะที่ธนาคารทิสโก้นะคะบวกไปถึง 18.72% ค่ะ ธนาคารกรุงไทยค่ะโต 13% ถึงแม้ว่าเขาจะมีการตั้งสำรองที่สูงเช่นเดียวกับธนาคารทหารไทยนะคะแต่ว่า NPL เขาไม่ได้เพิ่มขึ้นค่ะอันนี้เขาบอกเป็นสัญญาณที่ดีของแบงก์พอเห็นจากผลประกอบการปุ๊บคุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันต่อนะคะเพราะตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับแบงก์ค่ะระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซึ่งเป็นการลงทุนพื้นฐานของคนไทยทั่วไปเวลามีเงินก็จะไปฝากแบงก์นะคะคาดหวังผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยกลับมาปรากฏว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยของแต่ละแบงก์เฉพาะเงินฝากประเภทออมทรัพย์ไม่ถึง 1% นะคะคุณผู้ชมนี่ยังไม่รวมกับหักเงินเฟ้อหรือว่าภาษีเข้าไปอีกและถ้าเกิดว่าไปดูอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำซึ่งจะให้พิเศษเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นมาอีกหน่อยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะก็จะเห็นว่าไม่เร้าใจไม่น่าสนใจที่จะไปฝากเงินจริงๆนะคะเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยไม่ถึง 1.5% ด้วยซ้ำค่ะคุณผู้ชมตรงนี้แหละค่ะพอเห็นอัตราดอกเบี้ยนี่คือไม่อยากจะฝากเงินเลยอยากจะไปลงทุนประเภทอื่นก็เข้าใจได้นะคะว่าทำให้ประชาชนหันไปลงทุนในพวกที่มีความเสี่ยงมากขึ้นและเป็นช่องทางทำให้มิจฉาชีพค่ะเข้ามาหาช่องทางตรงนี้หลอกเงินของคุณผู้ชมไปจะเห็นนะคะอัตราดอกเบี้ยของแต่ละแบงค์ที่เอามาตรงนี้ไม่ค่อยที่จะน่าสนใจเท่าไหร่แล้วล่ะค่ะในช่วงของภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้แชร์ลูกโซ่ค่ะจึงเกิดขึ้นพวกเครือข่ายขายตรงการตั้งสหกรณ์การซื้อขายสกุลเงินในต่างประเทศและจูงใจด้วยผลตอบแทนที่สูงกว่าปกติมาชักชวนให้กับประชาชนไปลงทุนล่าสุดมีอีกเคสหนึ่งนะคะคือบริษัทไทยเดนสยามโฮลดิ้งจำกัดจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะมีวัตถุประสงค์ลงทุนกว่า50ข้อ หนึ่งในนั้นมีการค้าเงินทุนด้วยนะคะด้วยเงินทุนจดทะเบียน 100,000 บาทเท่านั้นและไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไปเปิดเพจชักชวนให้ลงทุนในสกุลเงินที่เรียกว่า Onecoin ค่ะคุณผู้ชมเป็นเงินสกุลที่เขาอ้างนะคะว่ามีบริษัทแม่อยู่ในบัลแกเรียและมีสำนักงานในต่างประเทศอีก 9 ประเทศค่ะเชื่อมโยงกับบัตรเครดิตสถาบันการเงินชื่อดังได้ด้วยนะคะสามารถนำเงินคือ Onecoin นี่แหละค่ะไปใช้ประมูลซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่ชื่อว่าคอริกันถอนเงินสดก็ได้ด้วยค่ะซึ่งการถือครอง Onecoin เขาระบุว่าเริ่มต้นตั้งแต่ 5,400 จนไปถึง 210,000 บาทและให้ผลตอบแทนสูงถึง 1,680,000 บาทค่ะคุณผู้ชมดูอย่างนี้แล้วแทบจะไม่น่าเชื่อว่าผลตอบแทนจะสูงได้ขนาดนี้นะคะตรงนี้เขาบอกว่าต้องหาสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มสำหรับสร้างเครือข่ายด้วยละค่ะแบงก์ชาติค่ะพอเห็นข้อมูลหรือว่ามีการแจ้งเข้าไปก็ไปตรวจสอบและตอนนี้ได้ออกหนังสือเตือนแล้วนะคะบอกว่า Onecoin และหน่วยข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆในลักษณะที่ใกล้เคียงตัวนี้ถือว่าเป็นสกุลเงินที่ไม่ถูกต้อง Onecoin ไม่ใช่เงินที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายไทยและปัจจุบันก็ยังไม่มีประเทศไหนยอมรับหรือรองรับว่า Onecoin ใช้เงินได้ตามชำระหนี้ตามกฎหมายได้นะคะรวมไปถึงการถือครองหรือลงทุนในหน่วยของ Onecoin ค่ะทางการบอกว่าไม่ได้รองรับหรือว่าสามารถชำระหนี้ได้ประชาชนก็ต้องระมัดระวังแล้วนะคะศึกษาข้อมูลให้ละเอียดค่ะเพื่อจะให้เข้าใจเนื่องจากมีความเสี่ยงสูงที่จะมีราคาหรือมูลค่าผันผวนอาจจะใช้เป็นช่องทางในการหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนได้โดยเฉพาะกรณีที่มีการโฆษณาว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้ผลตอบแทนสูงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ออกมาระบุว่าสามารถนำไปซื้อสินค้าได้ถึงแม้ว่าจะมีการพูดแบบนี้แต่เราต้องตรวจสอบก่อนนะคะเงินของเราค่ะเราจะไปลงทุนอะไรก็ต้องตรวจสอบกับทางการด้วยและตรวจสอบกับข้อมูลการลงทุนว่าเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมเป็นการลงทุนที่มีตัวตนมีหลักฐานข้อมูลชัดเจนด้วยหรือไม่เพราะตอนนี้อย่างที่บอกค่ะแม้แต่คนใกล้ตัวคนที่ไว้ใจได้ก็สามารถหลอกเงินเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครที่จะหวังผลตอบแทนสูงๆก็ต้องมีความรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลมากขึ้นนั่นเองค่ะ